คุณเคยเห็นทีมไหนที่ไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่กลับกลายเป็นผู้ชี้ชะตาแชมป์หรือเปล่า และนี่คือเรื่องราวของเชลซีที่หยุดความหวังของสเปอร์ด้วยประตูเดียวของชายที่ชื่อว่าเอเดน อาซา เหตุการณ์นี้นะครับเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2016 นะครับเชลซีเจอกับสเปอร์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถ้าสเปอร์ไม่ชนะเชลซีเลสเตอร์ซิตี้จะได้แชมป์ทันทีสเปอร์ตอนนั้นครับไล่แต้มกับเลสเตอร์เนี่ยแบบหืดจับ เหลือแค่ 2 เกมเท่านั้น หากพวกเขาชนะทั้ง 2 นัดสุดท้าย และเลสเตอร์ซิตี้พลาดสเปอร์มีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า วันนั้นเดือดจริงๆ รูปแบบเกมเป็นยังไงสเปอร์ขึ้นนำเชลซีก่อน 2-0 ด้วยซ้ำไปแฮร์รี่เคนและซอนฮึงมิน ครึ่งหลังเชลซีอยู่ดีครับได้ไฟฮึดมาจากแกรี่เคฮิลยิงตีไข่แตก เอเดนอาซาครับ ทำชิ่งกับคอสตา แล้วตะบันยิงเข้าเสาไกลบอลเนี่ยโค้งเข้ามุมจุดพีคของวันนั้นนะ ก็คือนะครับแฟนบอลเชลซีนี่เฮระเบิดเหมือนตัวเองได้แชมป์แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่เชียร์อยู่บ้านลุ้นกันทั้งประเทศดีใจกันทั้งประเทศกรี๊ดกันทั้งประเทศ จบเกมนะครับ 2-2 สเปอร์หมดสิทธิ์ไล่ตามเลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีไม่มีใครคาดคิดว่าเลสเตอร์จะได้แชมป์ด้วยซ้ำไป และเกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนให้ชื่อนี้เลยครับ Battle of the Bridge เพราะเกมนี้มันเดือดมากสเปอร์ใบเหลืองใน9ใบนะครับทั้ง2ทีมฟัดกันจนนาทีสุดท้ายดิโก้คอสตาเดเล่อารีอิริกไดเออร์ปะทะกันอย่างหนักทำให้เกมนี้ผมเชื่อเลยว่าแฟนบอลเชลซีจดจำอย่างแน่นอนครับ และหลังเกมฮีโร่ที่พาเลสเตอร์คว้าแชมป์ที่ไม่ใช่นักเตะของเขาเองอย่างเอเดนอาซาพูดหลังเกมว่า ผมขออุทิศประตูนี้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ เพราะเราหยุดสเปอร์ไว้ได้ เป็นไงบ้างครับแมตช์ที่ทุกคนบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยแต่เหมือนได้ชิงแชมป์ ยิงตีเสมอสเปอร์ช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ทันที อาซายิงแบบโค้งๆโคตรสุดยอดตำนานเลยลูกนี้เกมนี้ตอกย้ำ คำว่าเชลซีไม่เคยรักสเปอร์ครับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตั้งฉายาให้กับแฟนบอลเชลซีเลยนะว่าเชลซีเนี่ยคือเพื่อนบ้านที่แสนดีที่สุดในโลกเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ใครยังจำกันได้คอมเมนต์บอกกันหน่อย และถ้าหากถูกใจนะครับกดไลค์ให้ด้วยครับ แต่ถ้าอยาก Subscribe ไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งดีกว่าครับ